ชาวราศีธนูฮะเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้คือดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า นะฮะโค้งสุดท้ายของเดือนกันยายนนะครับไวมากนะครับเดือนนี้นะฮะ โฟกัสเรื่องแรกนะครับที่ สามารถทำหรือว่า ดูดีๆเนี่ยมันสามารถทำให้งานเราเด่นมากคือ อะไรที่อยากทำนะครับในเรื่องของการงานจะเคลียร์งานแก้ปัญหาการงานริเริ่มสิ่งใหม่ๆนะครับรวมถึงจะคุยเรื่องสำคัญกับผู้ใหญ่กับหัวหน้ากับใครที่เราอยากคุย หรือจะคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องสำคัญกับใครก็ตามครับมีดวงสำเร็จนะฮะ มันเป็นสัปดาห์ที่เด่นเรื่องวาจาคำพูดสัปดาห์ที่เด่นเรื่องของการงานที่เราอยากทำหรือว่าโปรเจกต์ที่อยากทำให้เสร็จ มันเด่นในเรื่องของการคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆที่เราต้องการให้มันเรียบร้อยสมบูรณ์ที่สุดนะฮะสามารถทำแล้วก็มันจะเคลียร์เรื่องสำคัญได้ทั้งหมดนะครับจังหวะดาวมันเด่นแบบนี้เลยแหละแล้วก็ประการต่อมา ดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องการติดต่อเจรจาต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนต่างนานาถือว่า มีโอกาสได้กำไรนะครับผมได้มองว่าช่วงสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆลอง ทำยังไงก็ได้ฮะเอาเวลาหรือว่าความทุ่มเท ให้กับงาน ดีๆนะครับมันสร้างประโยชน์ได้เต็มที่มากกว่าสัปดาห์ก่อนๆนะฮะในเรื่องงานนะผลลัพธ์มันดีนะครับ เรื่องต่อมาคือดาวพุธมันเด่นมาสักครู่นี้การงานและยังเป็นเรื่องของความรักนะครับหรือครอบครัวนะครับหรือแฟนนะฮะ ช่วงนี้ดาวพุธคือแฟนยังโคจรเป็นมหาอุดนะครับเป็นมหาอุดเป็นเรียกว่ามีกำลังวังชาเต็มที่นะครับดาวกำลังของดาวเรื่องของความรักเด่นก็แปลว่าช่วงนี้จะคุยกับใครคนจะรู้สึกดีชอบเรานะฮะหรือว่าคุยแล้วสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องกับคนที่เราชอบได้นะครับก็เลยมองว่าถ้าอยากคุยอยากคบหา หรือบางทีอยากจะสานต่อความสัมพันธ์กับคนที่เราชอบหรือถ้ากับแฟนก็ยิ่งชัดเจนอย่างว่าดวงแฟนเสริมดวงเรานะครับพอจะไหว้วานให้ช่วยเรื่องสำคัญก็ได้ หรืออยากจะให้แฟนช่วยเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากงานหลักนะฮะก็สามารถทำได้ จังหวะดาวมันดีประการคือถ้า ไหว้วานให้ช่วยเรื่องอื่นๆนะฮะนอกเหนือจากงานบางทีอาจจะช่วยเรื่องรายรับรายจ่ายอาจจะช่วยเรื่อง ที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องยากๆเอามาช่วยนะครับก็ได้นะบางทีเรามีความอึดอัดใจเรื่องสำคัญอะไรก็ตาม ให้แฟนช่วยช่วงนี้มีเกณฑ์สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีแบบนี้เลยแหละแล้วก็ประการต่อมาครับอันนี้ดูดีนะฮะในช่วงนี้ถ้าเราจำเป็นต้องหาอะไรทำในช่วงนี้หรือว่าไอเดียโปรเจกต์ที่เคยคิด เอาไว้ล่วงหน้าหรือว่าเคยคิดเอาไว้แต่ไหนแต่ไรมาก็ตามนะฮะ ในเรื่องช่องทางการหางาน พิเศษ ในเรื่องช่องทางการหาเงินหรือรายได้อื่นๆนะครับดวงจะมีรายรับในส่วนนี้เข้ามานะฮะก็เลยทำให้ช่วงนี้จังหวะดาวมันเด่นในมุมของงานและความรักแล้วก็เรื่องการติดต่อต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนรวมถึงเรื่องการติดต่อเจรจา เกี่ยวกับผลประโยชน์ทุกเรื่องนะครับโอเคนะพอเห็นภาพนะฮะว่ามันเด่นมากๆเลยแหละนะฮะไอเดียความคิดงานประจำงานพิเศษ การคุยเรื่องสำคัญการซื้อของสำคัญการให้แฟนช่วยเหลือ หรือว่ามีความคืบหน้าคนที่เราชอบก็จะสนิทกันไวกว่าเดิมนะครับเหมือนกับมีคนใหม่ๆเข้ามา ในช่วงนี้แล้วเราก็รู้สึกแบบอยากคุยอยากเคลียร์อยากจะใกล้ชิดสนิทในรูปแบบต่างๆก็จะสนิทกันไวนะครับโอเคเนาะแล้วก็ประการต่อมาครับ โฟกัสเรื่องเรื่องต่อมาคือเรื่องของคนช่วยเหลือ บางทีนะ เรามีเรื่องอะไรไม่สบายใจอยากให้ใครช่วยนะฮะก็โอเคครับสามารถคุยสามารถเอ่ยปากเขาจะช่วยได้นะฮะก็จุดเด่นคือคนช่วยเหลือคนเมตตานะครับนี่แหละจุดเด่นมากเลยแหละ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของเอาจริงบางทีเรื่องเนี้ย คือเรื่องโชคลาภนะฮะ มันมาของมันเองนะโชคฟลุกหรือว่าโชคในสิ่งที่เราทำแล้วมันเกิดปัญหาบางอย่างอยู่นะครับในปัจจุบันเนี้ยถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรบ้าง เรื่องเหล่านั้นนะครับมันไม่ ไม่บานปลาย มันสามารถเคลียร์แล้วก็จบง่ายๆขึ้นนะครับดาวศุกร์โคจรเป็นเกษตราเออเกษตราธิบดีอยู่ตำแหน่งลาภะโชคลาภต้องบอกว่าอาจจะได้ของขวัญนะครับซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายของสวยงามหรือได้เงินพิเศษหรืออาจจะมีรายรับทางใดทางหนึ่งเพิ่มเข้ามานะครับเนี่ยมันเป็นโชคลาภนะฮะ บางทีมันมีโชคสามแบบคือข้าวของเครื่องใช้นะครับหรืออะไรที่เราอยากได้ก็จะได้หรือสองโชคเป็นเรื่องของเงินทองและทรัพย์สินสิ่งของอะไรที่อยากได้หรือว่ามีคนมอบให้โชคที่สามคือความรักนะฮะบางทีเราอาจจะรู้สึกพึงพอใจใครนะฮะและคุยกับใครอยู่ก็จะสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้รวมถึงบางทีนะ ถ้าพูดคุยอะไรกับแฟนแฟนจะพอจะช่วยพอจะแก้ปัญหาพอจะให้ ความกระจ่างอะไรบางอย่างได้หรือช่วยในเรื่องที่เราอึดอัดใจได้สำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีแบบนี้นะฉะนั้นก็โอเคนะครับ สำคัญข้อหนึ่งครับในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือช่วงนี้จะมี จะเรียกว่า ดาวอังคารโคจรเล็งนะฮะใครที่มีแฟนช่วงนี้ระวังแฟนหึงหึงหวงหวงนะฮะหรือห่วงห่วงใยหรือบางทีเขาก็สอดสายสายตาอะไรหาเราช่วงนี้นะครับจะ สอดสายโดยตรงสอดสายทางอ้อมก็ระมัดระวังเอานะฮะบางคนก็กลัวระแวดระวังแฟนช่วงนี้ก็ระวัง เรื่องต่างๆใครที่มี ความลับอะไรก็ตามระวังความลับเปิดเผยด้วยนะครับก็โอเคนะครับโดยรวม มันมีเรื่องดีๆมากกว่าเรื่องไม่ดีนะครับกันเนี่ยรับรองเตรียมรับสิ่งดีๆเข้ามานะฮะแต่งานความยุ่งยากวุ่นวายอะไรตามปกติมันก็มีเหมือนเดิมนะฮะมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแต่ว่า เรามีเรื่องดีๆสัญญาณในเรื่องของเงินงานแล้วก็เรื่องโชคลาภมีเข้ามาให้ได้ชื่นใจดีกว่าสัปดาห์ก่อนๆแล้วกันนะครับโอเคครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ